ย หญิงบอกว่าจะเปิดค่ายหนัง18บวกเอาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันมีข่าวมาว่าเนี่ยก็มีคนอื่นยื่นมานู่นนี่ว่าจะเปิดได้ไม่ได้ถ้าเปิดได้ผมก็จะเปิดแค่นั้นเองผมก็ไม่มีอะไร
อ่า แล้วตั้ง อยากเปิดไหมคะเพราะเรามาแนวนี้อยู่แล้ว
อยากดิพี่
อ่ะคือใจอยากเปิด
แต่ถ้าเปิดได้ผมก็เปิดอะมาเป็นนางเอกไหมล่ะ
<laughs> ออน
ได้แต่ไม่แต่ถ้ามันเปิดได้มันเปิดไงแต่ให้ถูกตามกฎหมายนะก็เสียภาษีให้ถูกต้องแค่นั้นเองครับพี่
คือเราเหมือนโทษนะเหมือนแบบว่านิกกี้ยุคก่อนน่ะที่เป็นแบบเหมือนเจ้าพ่อแนวนี้อะไรเงี้ย
เราก็ทำให้สวยกว่าให้แบบละมุนกว่า feel ประมาณเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมันดูสวยๆใสๆอย่างเงี้ย
ค่ะคือถ้าถูกกฎหมายทำแน่นอน
ถ้าถูกกฎหมายทำแน่นอน
เล่นเองได้ไหมคะ
ไม่เป็นโปรดิวเซอร์ดิเรื่องนี้ผมก็ตายดิพี่เมียผมก็ฆ่าเอาดิ
เออเออแล้ว
ครับ
แนวคิดนี้ภรรยาว่าไงบ้างคะ
ก็ดีแต่เราเป็นโปรดิวเซอร์ไง แค่นั้นเอง
แต่เราต้องไปเจอผู้หญิงสวยๆเต็มไปหมดเลย
ก็ไม่เป็นไรผมก็ผ่านผมก็ผ่านทุย <laughs> ผมก็เจอมาแล้ว <laughs> ผมก็เจอมาแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรครับพี่
อ๋อ คือไม่กลัวกระแสสังคมเนาะถ้าทำจริง
โอ้ยไม่กลัวหรอกพี่กลัวทำไมพี่ มันก็เปิดได้แล้วสมัยนี้ที่พี่ยังนี่เลย
จริงๆถ้ามันเปิดได้เราวางแผนยังไงบ้างขั้นตอน
ก็วางแผนขั้นตอนแบบว่าเป็นกิจจลักษณะเป็นเหมือนมหาชนเลยแล้วก็มีการเข้ามาก็จะมีการคัดเลือกการตรวจนู่นนี่นั่นแล้วก็มีสัญญาเรียบร้อยจ่ายภาษีให้เรียบร้อยแล้วก็เปิด18บวกอาจจะมีช็อปของตัวเองเงี้ย
อันนี้เหมือนเราเตรียมการไว้แล้วเลย
ถ้าถูกกฎหมายเจอกูแน่
ทีมไปแล้วหรือยังไง
เห็นไหมคะชื่อ
<laughs> ครับ
เออ
บริษัทคิดไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแตก production
อะไรนะคะ
แตก production
แตก production
แตกเนี่ยกูแตกเนี่ย
เออ
แค่ชื่อก็เสร็จแล้ว
ผ้าผ่า
แต่
แตกหมดแตกอะหัวแตกเนี่ย
แตกกอไก่
แตกไม่ใช่แตกแตก ครับพี่แตกครับพี่ครับ
เออ
ครับ
อ่ะถามไม่ถูก
อะไรนะ ตอนแรกมันก็ลงทุนเบาๆหน่อยอาจจะเป็นเทปแรกหรือว่า EP แรกอาจจะเป็น feel ในรถก็ได้ จัดไฟง่ายดี <laughs> กล้องไม่เยอะครับผมหรืออาจจะเป็นห้องน้ำออฟฟิศไม่มีอยู่ในหัวหมดแล้วครับ
จริงๆหลายคนนึกว่าเราจะเล่นเองด้วย
ไม่เล่นไม่เล่นเล่นไม่ได้ครับผมเดี๋ยวหัวแตก
เออ หรือถ้าไงเล่นนั่นไงแจ็คแฟนฉันอย่างนี้เหมาะไหม
ต้อง พิจารณามันจะมีหลายๆเกรดครับพี่เกรดชายชายชายหญิงหญิงหญิงชาย
เออ
ขบวนการสัตว์ประหลาดอะไรก็ว่าไป ครับผม
กับอีกคนอีกมุมหนึ่งที่เขาแบบอาจจะมองว่าแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่แทคมองตรงนี้ยังไงคะ
เข้าวัด เข้าวัดก่อนถ้ารับไม่ได้เข้าวัดก่อน
อ่า
ครับเข้าวัดไปนั่งจิตนั่งอธิษฐานจิตนึกถึงอะไรก็ว่ากันไปส่วนทางโลกมาทางนี้ <laughs> ทางโลกก็มาทางนี้ครับพี่
จริงๆในยุคนี้คือเราควรเปิด
อ่ะ
เปิดได้แล้วครับผมเปิดได้แล้วอย่ามาคิดว่ามันจะเสื่อมเสียอะไรมันก็ไม่เสื่อมเสียแล้วครับผมว่าของแบบนี้มันมีมานานแล้วนะครับถ้าไม่ก็ทำให้ถูกกฎหมายเสียภาษีให้ถูกต้องแค่นั้นพอ
กว้าง
อ่ะจะมีโพสต์ล่าสุดอีกโพสต์หนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้
ครับ
ไม่มีหนังก็จริงๆก็ไม่เกี่ยว
อ๋อใช่อ๋อแน่นอนว่ามันมีหนังเรื่องนึงอ่ะโฟคิงแหละแต่ว่าได้อะไรเขามันคือไม่ได้อะไรหรอกคือถ้าถึงไม่มีหนังเขาก็ตีกันอยู่แล้วหนังมันคือแค่บอกว่าชีวิตมันเป็นยังไงแล้วเขาจะมีเนื้อเรื่องมีบทบาทมีอะไรเขาก็สรุปให้เรียบร้อยว่าเราไม่สมควรจะไปต่อยไปตีกันนะครับผมงี้ผมไม่ดูสไปเดอร์แมนกูไม่ปีนตึกเลยเหรอ
ใช่
ไอสัตว์ออกมา <laughs> ถูกต้องไหมครับมันก็ดูมันก็มีหนังอะไรเหลือให้เราดูให้วิเคราะห์อย่างเงี้ยครับผมอย่าเอาหนังมาเป็นข้ออ้างว่าเฮ้ยดูหนังแล้วของมันขึ้นดูหนังแล้วแบบอยากจะฟัดอยากจะเหวี่ยงมันไม่ใช่ ครับ
เราคิดยังไงตอนนั้นถ้าเธอถึงโพสต์อะไรอย่างเงี้ยพี่
คือมันตลกอะพี่อะไรก็โทษหนังโทษละครอะไรคือถ้าสมมติหลายๆคนบอกว่านี่มันคือแรงบันดาลใจแล้วหนังละครที่มันดีๆคุณไม่เอาเป็นแรงบันดาลใจล่ะคุณอะไรเอะอะเอะก็เอาหนังต่อยตีมาเป็นแรงมันไม่ใช่ครับวัยรุ่นสมัยนี้ถ้าจะเก่งเก่งเรื่องการทำงานการหากินดีกว่าอย่าไปตีรันฟันแทงครับถ้าอยากได้เสื้ออยากได้หัวเข็มขัดมึงก็ไปซื้อเอาแค่นั้นเอง
อ่ะ
ครับ
อันนี้ของขึ้น
ไปเอาอย่างเสร็จแล้วดีพอละครับ
เอาอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวก่อนถามเรื่องสวีทกับเมียก่อน
อะไรนะ
สวีทกับเมียหลายคนบอกบางภาพมันดูทำให้คิดลึกว่าอะไรยังไง
ก็
คือเวลาโพสอะไรเงี้ยคนจะเข้าใจว่าโอ้มัน18บวกไปเป้าอะไรเงี้ย
เวลาโพสอย่างเวลา
ไม่เป็นไร ก็ถ้าไปโพสกับคนอื่นอาจจะโดนแต่นี้โพสกับเมียเราก็ยอมได้ไม่เป็นไรครับพี่
มันทำให้ทุกคนคิดว่าเอ้ยยังไงมัน พูดไม่ถูก
เราแบบกลัวเมียหรือเปล่า
มันหวาดเสียวไปไหม
มันไม่หวาดเสียวหรอกพี่ผัวเมียเขาก็เล่นกันแบบนี้แหละแต่แค่บางคนเขาแบบไม่ได้ไปโซเชียลเฉย
อันนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์นั่นคือเกิดเรื่องจริงความรักจริง
ก็จะเอาก็เอาเลยอ่ะก็ถ้ามันไลฟ์สดได้ก็ใส่ไลฟ์สดเลยอ่ะ ก็ถ้ามันไม่โดนแบนอ่ะ
ไม่ แต่ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์แรงเหมือนกันชาวเน็ตอ่ะ
ก็ปล่อยชาวเน็ตไปผมไม่รู้ว่าชาวเน็ตคือใคร
อ๋อไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าอะไรก็เวลาคุณอยู่กับแฟนชาวเน็ตอยู่กับแฟนคุณก็ทำเหมือนกัน
อ๋อ
แค่นั้นเอง
หลายคนว่าไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าถึงแบบลงหวาน
ไม่มีทำอะไรผิดเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าอยากจะเอาก็เอาเลยแค่นั้นเองครับผม
บ้านเราก็สวีทหวานแบบนี้อยู่แล้ว
อันนี้ถ่ายลง YouTube ใช่ไหม
อัน
หรือว่า on air
นี้ไม่ติดเหลืองเลยถ้าจะเป็นติดแดงนะเนี่ย
รอ
อันนี้ไม่เหลืองนะเนี่ยแดงนะเนี่ย
ครับผมขออนุญาตไปดูก่อนได้ไหม
หมากนี่หมากนี่หมาก
เครียด มันเครียดแล้วกันขอ
อันนั้น
อันนี้หมากไม่เป็นไร
อนุญาต เอามาโอเค
อาจจะมีน้องให้พลันไหมคะ
ไม่ยังไม่มีครับคนเดียวพอแล้วคนเดียวก็เหนื่อยแล้วครับผม
แต่เราเห็นแบบบุ๊กบักบุ๊กบักอยู่นะ
ก็ใครบึกบักผมหรือน้องเขา
หรือเมีย
หัวเมียน่ะบุ๊กบักกันอยู่
ไม่ก็บอกว่าเนี่ยลองให้พลันโตไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าจะมีคนเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับ
อ่า
เพราะตอนนี้มันก็แน่นอนว่าพลันมันก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายขอให้สัก 5-6 ขวบแล้วเดี๋ยวค่อยมีน้องอีกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
คือไม่ได้ปิดถาวร
ไม่ได้ปิดครับผม
ปีนี้เป็นวันพ่ออีกปีหนึ่งเป็นไงบ้างคะลูกชายมีอะไรพิเศษไหมคะ
ก็ ไม่ค่อยมีอะไรครับก็อยู่ด้วยกันกินกับเขานอนกับเขาแค่นี้มีความสุขแล้วครับ
จริงๆพอนะวันนี้เขาโตแล้วเขาเหมือนใครเหมือนพ่อหรือเหมือน
ได้
เหมือนพ่อมันอย่างเดียว
แม่ เอาเหมือนแม่ไม่ได้เหรอ
ความเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ทุกอย่างเลยเรียกว่า DNA มาเลยพี่
เราภูมิใจมากเหมือนเราอ่ะ
ฮะ <laughs> เอาอะไรมาภูมิใจเลยพี่ ให้ได้ด้านดีบ้างก็ได้ครับไปะกลับบ้านกินข้าวป่ะเสร็จแล้วป่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณมากครับพี่
เลิศนะเลิศ
ไป
เลิศ
เลยอ่ะแม่